สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มีมีดเหน็บใหญ่ของช่างธรรมนะครับ ทำมาจากเหล็กใบจอบหมุนนะครับผม มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยชุดนี้ ตามคำรอคอยของเพื่อนๆเลยนะครับที่ อยากได้มีดเหน็บใหญ่ของช่างทำก็มาแล้วนะครับชุดนี้นะครับ คนไหนที่ถามนะก็ขอให้ซื้อด้วยนะครับ เอาเล่มที่1นะครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณเกือบทุกเล่มนะครับ เกือบทุกเล่มนะครับ ยาว 11.8 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 8 มิลไล่ปลายนะครับ นี่ทำมาจากใบจอบหมุนนะครับนี่โลโก้ช่างทำติดตรงนี้นะครับ เหน็บใหญ่นะครับ ราคา600 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาเล่มนี้นะครับ ดูเหมือนจะใหญ่กว่าเพื่อนเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อยู่ที่12 นิ้วนะครับ ต่างกันไปนิดเดียวนะครับ กว้างก็ 2.1 เท่ากันนะครับ สันก็ 8 มิลนะครับไล่ปลายครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่ครับ8 มิลเป๊ะนะครับไล่ปลาย สวยงามนะครับ ที่เห็นเงาเงานี่คือเราเคลือบวานิชนะครับ กันสนิมนะครับจะได้เก็บไว้นานนะครับ สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วยังไม่ใช้นะครับ หรือว่าเก็บสะสมนะครับ นี่ครับ ราคา600 บาทพร้อมส่งเก็บปลายทางนะครับเอาคนไหนที่ถามมาเมื่อก่อนนะครับ เห็นแล้วก็รีบๆซื้อเลยนะครับ อย่าถามเฉยๆนะครับถามแล้วต้องซื้อด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ